อันนี้ยายพินจะพามาทำ
ขับสามท่อนเนาะ
จับสารท่อนจันประกายดาวจ้ะปู่ดาวของยายพินน่ะ ไม่
ว่านี่ก็บุตราคำแล้วนะ
ไม่ใช่ปู่ดาวของยายพินปู่ดาวของลูกชายยายพินเนี่ยจ้ะ
มันก็บุตร
ปู่ดาว
ว่ายิ่งสับยิ่งยิ่งแข็ง
ยิ่งผัดยิ่งสวยประกายดาวปู่ดาวโอ้โหก็ตากำลังโปดโปดเลย
กายดาว สับแล้วไม่รอแล้ว
น่าจะจับแค่สองท่อนจะพอ งกเกินไปป่ะเราเนี่ย
ฮะ
งกเกินไปป่ะ
ไม่งก
หอมหวน
ทองยอดไม่มาลูกมา
หอมหวนจริงๆเลย
มานี่มา
มาทางนี้มาทำงานนี่มา มีหน่ออยู่ในบ้านอยู่
ซื้อซื้อสองโหลเฮียสองโหลสองโหล นี่มาลูกมา
เอาปูนแดงทาผึ่งให้แห้งกันทายัง ถ้าคนเก่งๆอะเขาเฉือนตาเลยนะประกายดาวอะเขาเลาะตาเลยแต่นี้เรายังเก่งไม่พอจ้ะ
เป็นไรใหญ่ๆเงี้ยดีนะ
คิดจะเล่นงานใหญ่ใจต้องนิ่งจ้ะ
ที่เล็กๆไม่กล้าใจไม่ถึง
เมื่อวานนี้ยายพินลงคลิปอันนี้ไปที่ว่าทำหูช้างด่างอะนี่แต่คนกดไม่ถูกใจ มีคนกดไม่ถูกใจแล้วมีว่าว่าว่าแบบยังไงนะมีบางเม้นแบบ น้องว่าโอ้ยายนี่แกบ้าทำไมกล้าลงทุน ยายคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแหละเราเข้าใจว่าของพวกนี้เป็นของของใช้ทุนเยอะใช้เงินเยอะทำลงทุนนะแต่ว่า ขอให้เข้าใจชาวนาบ้างชาวนาทำนาแต่ละครั้งอ่ะไม่ใช่ลงทุนหลักร้อยนะจ๊ะ ลงทุนหลักแสน หลักแสนสี่เดือนน่ะ ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนน่ะ อีกแปดเดือนเนี่ยเราก็ว่างตั้งตารอที่จะทำนา พอถึงฤดูการทำนาเราหอบเงินแสนลงไปทำนาทั้งเหนื่อยทั้งยาก บางครั้งสี่เดือนผ่านไปกำไรยังไม่ได้สักบาทหนึ่งก็มีจ้ะ เงินแสนสำหรับยายพินน่ะถามว่าเยอะไหมเยอะเงินแสนเยอะไหมเยอะมากไหมมาก แต่ถ้าถึงเวลาฉันทำนาฉันก็ลงทุนเป็นแสน มีแต่คนที่ให้กำลังใจก็ให้กำลังใจคนที่ด่าก็เม้นมาด่านะจ๊ะ ที่ซื้อไม้แพงมาลงทุนน่ะ แต่ว่าถ้าลงทุนไม้พวกนี้แสนหนึ่งก็นั่งอยู่ในร่ม โอกาสได้คืนหรือโอกาสขาดทุนน่ะมันก็มีเท่าๆกันเนี่ยจ้ะ เหมือนก็ทำนาเนี่ย แต่ทำนามันเสี่ยงน้อยจ้ะ สำหรับเพื่อนๆที่เม้นมาด่าอย่าด่านะจ๊ะสงสารเถอะ ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ใครก็อยากหาทางรอดเนาะ พาดูเฉยๆพาดูเฉยๆว่าก็สวยดีแล้วก็จะเล่าต่อถึงเรื่องทำนาเนาะ มี บางครั้ง บางครั้งนะลงทุนไปเป็นแสน พอเกี่ยวข้าวขึ้นรถเสร็จปุ๊บ เกี่ยวข้าวขึ้นรถเสร็จคนรถเกี่ยวอะเจ้าของรถเกี่ยวเจ้าของรถขนข้าวอะเขาคำนวณได้จ้ะว่าข้าวที่เราขึ้นรถไปอะจะได้เป็นเงินกี่หมื่นกี่หมื่นราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ย แบบมันก็จะขาดเกินไม่เท่าไหร่หรอกจ้ะแต่คำนวณให้เจ้าของนารู้ได้เพราะเกี่ยวเสร็จอะ ลงทุนเป็นแสนข้าวในรถอะ จะได้ไม่ถึงแสนหรอก เชื่อไหมเฮียพินกับตาแดงสองคนน่ะระยะทางกลับบ้านแค่ห้าร้อยเมตรเองขับมอเตอร์ไซค์ไม่ไหวอ่ะต้องนั่งตั้งสติอะจ้ะเพื่อนๆเอ้ย หนทางแค่นิดเดียวอะต้องนั่งตั้งสติ ว่ากูจะกลับบ้านยังไง ข้าวในรถอ่ะคนขับรถบอกว่าทั้งรถน่ะจะขายได้ไม่ถึงห้าหมื่นน่ะลงทุนเป็นแสนและใช้เวลาอีกสี่เดือนที่ตากแดดหน้าดำคร่ำเครียดลงไปอ่ะ นั่นแหละ อีนั่นน่ะคือทุกข์ของชาวนาแต่ว่า ถ้ามาลงทุนอันเนี้ยแสนนึงอ่ะถ้าเกิดได้ทุนคืนอ่ะมันก็ดีแต่ถ้ามันขาดทุนก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือทำใจได้ นี่คือเหตุผลนะที่ลงทุนน่ะ เมื่อคืนมีคนทักมาเออไอเราก็ใจหายเนาะ คำว่าใจหายมันก็คือใจหายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทักมามันก็ ใจเสียใหญ่เลย ถ้าชาวนาทำอะไรอะจ้ะลงทุนอะไรอะเพื่อนๆจะซ้ำหรือจะย้ำอะไรก็ให้ความเมตตาหน่อยนะจ๊ะ ถ้าเขาจะ พูดไม่ออก จ้ะ มาทำงานต่อ เดี๋ยวรอแห้งก่อนแล้วเราก็จะเอาไปชำ อันนี้ก็ซื้อมาแพงอยู่จ้ะแต่ไม่ได้ลงคลิป อันนี้ถ้าแกะหน่อขายแกะตาขายเราก็พอได้จ้ะ พาถ้าใครจะเมตตามาเที่ยวชมสวนก็มานะจ๊ะ